สวัสดีครับ ผมมินะครับจาก Scgoodhome เจอกันแล้วเช่นเคยเนาะสำหรับวันนี้เรามีบ้านเช่าโซน ร่วมโชคมาแนะนำให้กับทุกคนเป็น 07RHN085 เนาะปล่อยเช่าเดือนละ 13,000 บาทเท่านั้น เป็นบ้านขนาด 3 นอน 2 น้ำ 1 ที่จอดรถเฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้องเฟอร์นิเจอร์แบบจุกๆเลยนะครับ เดินทางง่ายใกล้ตัวเมืองห่างจากเซ็นทรัลเฟส 2 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหาบ้านเช่าใกล้ตัวเมือง เดินทางง่าย ใกล้ตลาด ใกล้ห้างเนาะใช้เวลาเดินทางเข้าในตัวเมืองไม่ถึง 10 นาที บอกเลยว่าหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยนะครับ ใครที่สนใจเนาะอย่ารอช้าก็เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าหลังนี้ไม่ถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเราหาหลังอื่นให้นะครับไปนะครับแล้วเจอกัน